ไปตู้เปิดตู้เปิด
ประตูเปิดประตูเปิด
ช้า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  ผมไหลขวานะ ไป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 
เคลียร์บ้าน
ไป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  cover คนหนึ่ง cover คนหนึ่ง cover คนหนึ่ง
เพราะว่าเผื่อมีอะไร
กับมีหน้าที่ในการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดผ่านจากบ้านเราไปต่างประเทศ ทั้งจากท่าเรือและก็ท่าอากาศยานสำหรับคดีนี้เกิดตั้งแต่ปีปลายวันที่สามธันวาคมหกสี่ นะครับที่หน่วยที่ผมพูดเนี่ยหน่วยบูรณาการเนี่ยนะครับ ได้ยึด ไอซ์จำนวนเก้าร้อยกว่ากิโลนะครับ เก้าร้อยกว่ากิโลซึ่งปลายทางจะส่งไปไต้หวันนะครับตอนนั้นเราก็มีร่วมกันขยายผลนะครับขยายผลเพื่อจะอยากทราบว่าใครในที่อยู่เบื้องหลัง เราก็พบว่าใน
โฉนดที่ดินที่บ้านหนูป่ะ
อันนี้คือ
โฉนด
อันนี้คือที่ผมซื้อ
ขอดูหน่อยครับ อันนี้อันนี้เราซื้อที่ไหนที่ที่บ้านที่ไหน
อันนี้คือบริวารนะ
บุริวาทนะเราเราชื่อเราเป็นคนซื้อถูกต้องป่ะชื่อเราเป็นเราซื้อให้ใคร
อันนี้คือเขาซื้อให้ผม
พ่อซื้อให้
ใช้ชื่อผมซื้อ
ใช้ชื่อเราซื้อแต่พ่อซื้อให้โอเคซื้อแล้วใช่ไหมเป็นก็เราเป็นเจ้าของแล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง
เนี่ยได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นเดิมเนี่ยแหละ โอเค อ่ะเดี๋ยว เอกสารต่าง ต่างต่าง มีสัญญา สินเชื่อนะ